ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Car Culture Club ช่องสำหรับคนรักรถที่เราจะพาคุณไปพบกับรถรุ่นใหม่ๆข่าวล่าสุดและที่สุดของโลกยานยนต์วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถ SUV ไฟฟ้าที่กำลังสร้างกระแสไปทั่วโลกอย่าง BYD Leophard 2026 รถคันนี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาต่อยอด แต่คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ BYD ที่รวมเอาความล้ำสมัยความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีสุดล้ำมาไว้ใน SUV 1 คันมาดูกันว่าทำไม Leophard 2026 ถึงถูกขนานนามว่าเป็นก้าวสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของ BYD BYD ถือเป็นผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้าที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก ทั้งในเอเชียยุโรปและกำลังท้าทายค่ายรถยักษ์ใหญ่ในตลาดสหรัฐอเมริกา Leophard คือภาพสะท้อนของวิสัยทัศน์ BYD เกี่ยวกับ SUV แห่งอนาคตที่ต้องทั้งทรงพลังหรูหราและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เริ่มจากการออกแบบภายนอกของ BYD Leophard 2026 เรียกได้ว่าล้ำยุคเกินใครด้านหน้ามาพร้อมดีไซน์ไร้กระจังหน้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถ EV สมัยใหม่เสริมด้วยไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์บางเฉียบที่ทอดยาวเต็มความกว้างรถ กันชนหน้าทรงสปอร์ตช่องดักลมดีไซน์โฉบเฉี่ยวและฝากระโปรงที่มีเส้นสายคมชัด ให้ความรู้สึกดุดันตั้งแต่แรกเห็น มุมมองด้านข้างโชว์เส้นสายแบบคูเป้ SUV มือจับประตูแบบซ่อน และล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่ทำให้รถดูทรงพลัง ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบ light bar ที่เชื่อมต่อเต็มคันพร้อมแอนิเมชันไฟวิ่งและโลโก้ BYD ขนาดใหญ่สะท้อนความมั่นใจของแบรนด์ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราเหนือระดับ ห้องโดยสารของ Leophard ถูกออกแบบให้เป็นเหมือนเล้าหรูบนล้อ ใช้วัสดุหนังวีแกนและวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คอนโซลกลางดีไซน์มินิมอลแต่ล้ำยุคโดดเด่นด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่หมุนได้ รองรับระบบ AI สั่งงานด้วยเสียงและเชื่อมต่อแบบครบวงจรหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนพร้อมด้วยระบบ AR Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกบังลม ผู้โดยสารตอนหลังก็ไม่ถูกลืมมาพร้อมจอความบันเทิงส่วนตัวระบบปรับอากาศแยกโซนเบาะนั่งปรับเอนได้พร้อมหลังคากระจกพาโนรามาและไฟ ambient ที่ปรับแต่งได้ ด้านสมรรถนะ Leophard 2026 ถูกสร้างบนแพลตฟอร์มไฟฟ้าล่าสุดของ BYD ที่เน้นสมรรถนะสูงคาดว่าจะมาพร้อมมอเตอร์คู่แบบ AWD ให้กำลังมากกว่า 500 แรงม้าอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ต่ำกว่า 4.5 วินาทีมาพร้อมเทคโนโลยี Blade แบตเตอรี่อันเลื่องชื่อของ BYD ที่ทั้งปลอดภัยและทนทานโดยมีระยะทางวิ่งกว่า 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และรองรับการชาร์จด่วน 80%ในเวลาเพียงประมาณ 25 นาที แต่ Leophard ไม่ได้มีดีแค่ความเร็วและระยะทาง มันยังถูกออกแบบให้เป็น SUV ที่ลุยได้จริงระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับระดับได้ โหมดการขับขี่หลายรูปแบบรวมถึงโหมดออฟโรดขั้นสูงทำให้รถพร้อมเผชิญทั้งถนนในเมือง ทางไฮเวย์หรือแม้แต่เส้นทางทุรกันดาร เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดามาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงของ BYD ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเตือนมุมอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติและรองรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ 3 โครงสร้างตัวถังแข็งแรงพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันให้ความมั่นใจเต็มเปี่ยมในทุกเส้นทาง ในส่วนของราคา BYD ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่หลายฝ่ายคาดว่าจะตั้งราคาสู้กับ Tesla Model X และ BMW X ได้อย่างสูสีและเมื่อพิจารณาจากดีไซน์ล้ำสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีจัดเต็มก็ถือว่าน่าสนใจอย่างมากในกลุ่ม SUV ไฟฟ้าพรีเมียม แล้วใครคือคนที่เหมาะกับ BYD Leophard 2026 คำตอบคือคนที่ต้องการสมรรถนะไฟฟ้าสุดล้ำ ความหรูหราในแบบ SUV และอิสระในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง มันคือตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการก้าวสู่อนาคตของยานยนต์อย่างแท้จริง และนี่ก็คือการเจาะลึก BYD Leophard 2026 SUV แห่งอนาคตคุณคิดว่ามันจะท้าชน Tesla และแบรนด์หรูอื่นๆ ได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างเลย ขอบคุณที่รับชม Car Culture Club อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตจากโลกยานยนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดินทางปลอดภัยและสนุกกับการขับขี่นะครับ